สวัสดีครับพบกับผม wave TV ในเกม อะไรว่ามายคราฟมินิเกมbadwar นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สีแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะต่อไปตรงกลางนะครับ เดี๋ยวต่อไปกัน เราจะต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลย แล้วผมขอตัดตอน ถึงนู่นเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมายังตรงกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาทองก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สีอะไรมาครับ ทุบออกดิ ทุบครับ นี่ครับ โอ้ เฮ้ย ทองหนึ่งว่ะ ผมไม่ได้แลกบล็อกมา อุ้ย ผมต้องการเอาทอง เอาทอง ทองไม่มา ทำไงดี เอ้ย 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 ผมตายครับ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย จะตายอีกรอบก็ไม่เอา ไม่เอา ว้า เอาละครับ ตอนนี้ก็ชุดเกราะแล้วก็เต็มยศแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเลย ชุดเกราะเต็มยศแล้ว นี่ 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 นี่ครับ เต็มยศเลย ไม่เต็มยศไหม เอาไม่เต็มอ่ะ ชุดไม่เต็มยศ ช่างมันไม่เป็นไร มันไม่เต็มยศนะ นี่ครับ ได้เหล็กมาแล้วครับ ได้ชุดพอดีเลย เอาเหล็กสองครับ เฮ้ย อันนึงขอ โอ้ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมมีสีเหลืองดีกว่า อุ้ย สีเหลืองมาทางนี้ครับ มาทางนี้ก็เหรอ รอเลยไปเลย ไงเพื่อนฝูง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฝูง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  ตีเรียบร้อยแล้วสีเหลืองไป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 แล้วตีตายตีตี ไปแล้วครับ สีเหลืองครับ ไปแล้วครับยึดได้แล้วครับ สีเหลืองไปหมดยังครับ นี่โอกาสดีนะเนี่ยยึดแล้ว ยึดสีเหลืองแล้วครับ เป็นไงลุยเดียว เดี๋ยวขอไปฟังสีเขียวเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วครับสีเขียวครับ ลุยเดียวเหมือนเดิมครับ เฮ้ย ระหว่างมาแลกของอยู่ครับ เรียบร้อยครับสีเขียวครับ ไปแล้วไปแล้วสีเขียวไปแล้วไปเลยลงไปลงไปอ้าว หลุด โอ้ยมันๆนะเนี่ย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ